ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่นะครับ หลังจากเมื่อกี้เราก็รีวิว ผสมใหม่ลงเก็บหนึ่งไปแล้ว ผ่านชิวๆนะครับ ด้วยผสมใหม่บวก6บวก7แคสประมาณนี้ ตามที่ผมแนะนำมาแหละว่าแบมบูก็ใส่บวกเดิมๆก็ยังได้เลยนะครับ คนอื่นก็ประมาณนี้ยังไม่บวก ก็คี100คี damage 141 สเปซ3,200มีฉายา Fantastic แล้วก็ E บวก9รวมเซตเป็นบวก10อันนี้เราจะมาลงเก็บ2ดูว่าเก็บ2เราจะไหวเปล่านะครับ โอเค ไปลุยกัน เก็บ1เราลงไปแล้วนะเมื่อกี้ ก็ผ่านแบบชิวๆเลยนะ2นาที10วิค่อนข้างเร็วเลยแหละ นี่มาดูเก็บ2ซึ่งมันมีมอน2ฝั่งนะ อุ้ย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย จอไก่วิ่งเฉย ลืมเซตจอไก่ว่ะ ไม่เป็นไร ปล่อยมันตายไป เกิดเลยดีกว่าเสียเวลา ผสมใหม่มันยิ่งอีช้าๆอยู่ ส่วนด่านนี้ก็น่าจะอีเลยนะอี2ทีมั้ง อีไปเลย โอเคอี2ที เหลือตัวหนึ่ง ผมน่าจะปล่อยมอนไก่ตายให้หมดเลยดีกว่าวะเดี๋ยวเสียเวลาชุบอีก เดี๋ยวตัวหนึ่งยังไม่ตาย เดี๋ยวก็คงตาย ผสมใหม่นี้เราอีรอได้เลยนะ มันถ้ามอนเดินเข้าหาเราแบบเนี้ย ขยับนิดหน่อย โอเค เหลือตัวหนึ่งลงดี โอเค ตัวไก่ตายหมดแล้ว เสียเวลาหน่อยนะครับทุกคน เพราะตัวไก่มันตายยังไม่หมดตั้งแต่ทีแรกนะ นี่แหละข้อเสีย ถ้าเราจะทำให้มันตายหมดก็คือให้มันตายหมดตั้งแต่ด่านแรกนะครับ หรือถ้าไม่ให้มันตายเลยก็ทำของใส่ให้มันถึกๆอ่ะ นี่ไปโดนตัวระเบิดลงเดียว จริงๆก็เดินไปอีกนิดนึงค่อยอีก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปลงดีตัวระเบิดพลาดก็จะเสียเวลารอมันอีก ด่านนี้ค่อนข้างอันนั้นอยู่มีระเบิด นั่นไง โอเค ก็ไม่ได้อีกว้างเหมือนผสมม่วงนะครับ แต่ก็ความเร็วก็พอๆกันนั่นแหละ แต่ผสมม่วงแค่มันอีกว้างกว่า แล้วมันน่าจะแรงกว่านิดนึง ด้วย status มันที่เป็นระดับ mythic นะครับ อุ้ย นี่ก็ลงดีไป อุ้ย เวลาก็อุ้ยกินไปค่อนข้างเยอะแล้วนะจะเอสหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าไม่เอสก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันว่า มันจะไหวหรือเปล่า ผมแค่เอามาทดสอบ ไหวก็ดีนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกัน ถ้าไม่ไหวก็ เป็นเพราะผมอาจจะเล่นไม่ดี ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ น่าจะไหวแหละ มันด้วยความที่มันอีแรง น่าจะจบบอสไวอยู่ แต่ก็ตามที่เคยบอกไปนะครับผสมใหม่ต้องใช้ จังหวะในการ E นิดนึงนะครับต้องมี skill play นิดนึงเพราะว่า มันบอสมันมี skill นะครับเผื่อมันหลบนู่นหลบนี่หลบนั่นแล้วก็ E ไม่โดนเสียเวลา E ใหม่อีก แต่ด้วยที่เซตมัน E ลงพื้นแล้วค่อนข้างกว้างนะครับ E ถอดสมองไปเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่นาที2 นาทีครึ่งหรือเปล่า เป็น2 นาที 40ขอให้ผ่านแล้วกันครับ E รอเลย แนะนำคีร้อยนะครับ2 ที 3 ที นี่เหมือนจะ E 4 ที 4 ทีไม่ตาย นี่ครับบอสมันมี skill นะครับลงดีมันเอา โอเค2 นาที 31 วิโอ้โหไม่เอสได้ไงวะ มันน่าจะ2 นาที 30 วิครับไม่เอสไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้ผมถือว่า ลงได้นะแต่ผมแค่จับจังหวะไม่ดีเองนะครับเพื่อนๆคนที่ไหนที่ลงชำนาญก็ไหว อันนี้ผมไปเสียเวลาตอนที่มอนมันตายตอนต้นน่ะ ถ้าผมตัดสินใจชุบมาเลยหรือให้มันตายหมดตั้งแต่แรกๆก็น่าจะทันนะครับประมาณนี้ว่าผมอีพลาดตรงบอสไป 2-3 ทีด้วย โอเคเอาเป็นว่าเกฟ2ก็ลงไหวนะทุกคนจับจังหวะ EDD เอาได้อยู่ ไม่แย่ครับแต่เกฟ1นี่น่าจะได้ 100% แหละเกฟ2นี่ ต้องใช้ skill play นิดนึงซึ่งผมก็ พลาดอยู่เมื่อกี้นี่ก็ประมาณนี้ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ